เงียบอย่างมีพลัง ศิลปะแห่งความสงบที่ทรงอิทธิพล ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนการแสดงออกที่ดังที่สุด อาจไม่ใช่เสียงตะโกนแต่เป็น ความเงียบ ที่ทรงพลังการเงียบไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอหรือการขาดความสามารถในการแสดงความคิดเห็น แต่มันเป็นศิลปะที่ผู้มีปัญญาเลือกใช้เพื่อสร้างอิทธิพล สร้างความเคารพและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเหนือชั้น 1. เงียบเพื่อฟัง พลังของการรับรู้ หนึ่งในคุณสมบัติของผู้นำและนักคิดที่ยิ่งใหญ่คือ การฟัง มากกว่าการพูดการฟังอย่างลึกซึ้งเปิดโอกาสให้เราเข้าใจความคิดของผู้อื่นวิเคราะห์ข้อมูลและหาจุดเชื่อมโยงที่สำคัญคนที่สามารถเงียบและรับฟังได้อย่างแท้จริง จะได้รับความเคารพจากผู้คนรอบข้างทำไมการฟังจึงสำคัญทำให้เรามองเห็นมุมมองที่แตกต่าง ช่วยให้เราควบคุมอารมณ์และตัดสินใจอย่างรอบคอบทำให้ผู้อื่นรู้สึกได้รับการยอมรับและเข้าใจ ลองสังเกตคนที่ทรงอิทธิพลในโลกนี้ส่วนใหญ่ พวกเขาจะไม่พูดมากเกินความจำเป็นแต่พวกเขาเลือกใช้ถ้อยคำอย่างชาญฉลาดและมีจังหวะที่เหมาะสม 2. เงียบเพื่อสงบ ควบคุมอารมณ์อย่างมีศิลปะ ความเงียบไม่เพียงแต่ช่วยให้เราฟังได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ของตัวเองเมื่อเราถูกยั่วยุหรือเผชิญกับสถานการณ์ตึงเครียดการโต้ตอบทันทีด้วยอารมณ์มักนำไปสู่ความเสียหายมากกว่าผลดี การเงียบช่วยอะไร ป้องกันการตอบโต้ด้วยอารมณ์ ทำให้เรามีเวลาคิดก่อนพูด สร้างภาพลักษณ์ของความสุขุมและมีวุฒิภาวะ บางครั้งการเงียบเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการจัดการกับคำพูดเชิงลบ หรือการโจมตี ทางอารมณ์คนที่สามารถควบคุมตัวเอง และไม่ตอบโต้ในทันทีมักเป็นคนที่มีพลังภายในสูงมาก 3. เงียบเพื่อสังเกต อ่านเกมให้ออกก่อนเดินหมาก ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการประชุมทางธุรกิจการเจรจาหรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ ส่วนตัวคนที่เงียบมักเป็นคนที่ สังเกตการณ์ได้ดีที่สุดการไม่พูดมากเกินไปช่วยให้เรามีโอกาสได้เห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม ตัวอย่างของการเงียบเพื่อสังเกต ในการประชุมคนที่พูดน้อยแต่ฟังเยอะมักเข้าใจปัญหา และมีมุมมองที่เฉียบคมกว่าคนที่พูดตลอดเวลา ในการเจรจาต่อรองการเว้นจังหวะเงียบสามารถสร้างแรงกดดันให้อีกฝ่ายเผยไพ่ของตัวเอง ในความสัมพันธ์คนที่รู้จักฟังและสังเกต พฤติกรรมของอีกฝ่ายมักเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่า 4. เงียบเพื่อสร้างอิทธิพล พลังของคำพูดที่มีน้ำหนัก บางครั้งคำพูดที่ทรงพลังที่สุดคือคำพูดที่ถูกกลั่นกรองอย่างดีคนที่พูดเฉพาะเมื่อจำเป็นมักได้รับความเคารพมากกว่าคนที่พูดตลอดเวลาการใช้ความเงียบ ให้เป็นประโยชน์หมายถึงการเลือกเวลาพูดอย่างเหมาะสม เทคนิคการใช้คำพูดให้น้ำหนักมากขึ้น ใช้ความเงียบเป็นจังหวะก่อนตอบคำถามสำคัญ หลีกเลี่ยงการพูดซ้ำซากโดยไม่จำเป็น ใช้คำพูดที่กระชับและตรงจุด พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและมั่นใจ ในทางจิตวิทยาคนที่พูดน้อยแต่มุ่งเน้นไปที่สาระสำคัญ จะทำให้ผู้อื่น ให้ความสนใจ และให้คุณค่าแก่คำพูดของเขามากขึ้น 5. เงียบเพื่อเติบโต การพัฒนาตัวเองจากภายใน นอกจากการใช้ความเงียบเพื่อสร้างอิทธิพลต่อผู้อื่นแล้ว การเงียบยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาตัวเองความเงียบช่วยให้เรามีเวลาไตร่ตรองสำรวจความคิดและฝึกสติ วิธีใช้ความเงียบเพื่อพัฒนาตัวเอง ฝึกนั่งเงียบๆทุกวันเพื่อทบทวนความคิด อ่านหนังสือในที่สงบเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ใช้ความเงียบเป็นโอกาสในการฟังเสียงภายในของตัวเอง บ่อยครั้งคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตมักไม่ได้มาจากภายนอกแต่มาจากช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง สรุป เงียบอย่างมีพลังคือศิลปะแห่งปัญญา ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นอาวุธของผู้ที่รู้จักใช้มันอย่างชาญฉลาด เมื่อเรารู้จักเงียบเพื่อฟังเงียบเพื่อสงบเงียบเพื่อสังเกตเงียบเพื่อสร้างอิทธิพล และเงียบเพื่อเติบโตเราจะกลายเป็นคนที่มีพลังจากภายใน ซึ่งส่งผลต่อทั้งความสำเร็จในชีวิต และความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการอิทธิพล และปัญญาลองใช้ ความเงียบ ให้เป็นประโยชน์คุณอาจค้นพบว่าความเงียบมีพลังมากกว่าที่คุณเคยคิด